สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ วันนี้จะเล่น Pick a Deck กันนะคะ กับหัวข้อเค้าแอบส่องคุณไหมและส่องทำไมนะคะ มาดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้ เขามีแอบส่องแอบมองคุณบ้างไหม แอบส่องแอบมองในที่นี้อาจจะเป็นทางโซเชียลหรือทาง ชีวิตประจำวันของคุณ คุณอาจจะทำงานที่เดียวกัน หรือเรียนที่เดียวกันอะไรแบบเนี้ย เขาอาจจะแอบส่องแอบมองคุณจาก โต๊ะทำงานหรือจากโต๊ะเรียนหรือจากแบบว่านั่งอยู่คนละห้องแล้วแอบส่องเดินผ่านอะไรแบบนี้ หรือว่าเขาผ่านที่ทำงานคุณผ่านบ้านคุณเป็นประจำก็ เอาเป็นว่าคนคนนี้เขาสนใจความเป็นไปในชีวิตของคุณ มากน้อยแค่ไหนอย่างนี้แล้วกันเนาะแล้วเขาสนใจทำไมอ่ะมาดูกันนะคะ มีกองที่1กองที่2กองที่3ให้เลือกนะคะ ก็เลือกกองที่คุณชอบเลือกกองที่ใช่แล้วก็ไปฟังคำทำนายได้เลยนะคะ คลิปนี้เป็นTimeless นะคะ แล้วก็เป็นการดูดวงแบบ general reading ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย <laughs> โอเค ก็ไปเริ่มกับกองที่1ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอเก็บอีก2กองก่อนนะ กองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้เนี่ย แอบส่องแอบมองคุณบ้างไหมนะคะ Seven of Swords Chariot The Tower Ten of Wands กองที่1นะ ผู้อ่านว่า <laughs> ไม่ใครก็ใครคนใดคนหนึ่ง ไม่เขาบล็อกคุณก็คุณบล็อกเขาอะ <laughs> ถามว่าแอบส่องไหม ก็มันมีการบล็อก เกิดขึ้น จะให้ส่องยังไงดีล่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะอยู่ห่างไกลกันด้วย มีเรื่องของระยะทางด้วย จะมาแอบส่องตามบ้าน หรือว่าตามที่ทำงานก็ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ใกล้กันขนาดนั้น แล้วก็ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีปัญหาอะไรกัน แล้วก็ ทะเลาะกัน มีการบล็อกกันเกิดขึ้น แล้วมันเหมือนกับว่า ดูสิ มันมีนะกรณีประมาณว่า เดี๋ยวนะ ว่ารู้สึกว่าอาจจะเป็นคุณบล็อกเขาก็ได้ คุณบล็อกเขา แต่คุณก็ อยากรู้ว่าเขาจะมีความพยายามที่จะมาแอบส่องคุณไหม เช่น ไปปลอมแปลง Facebook ไปเปลี่ยนบัญชี IG อะไรมา แล้วก็เพื่อที่จะเข้ามาส่องคุณ คุณต้องการแบบนั้น ใจจริงคุณ อยากให้เขาแอบส่องคุณ อยากให้เขารับรู้ความเป็นไปของคุณ หรือเขาอาจจะไปใช้บัญชีเพื่อนเข้ามาส่องเข้ามาดูคุณอะไรแบบเนี้ย นี่คือสิ่งที่คุณต้องการ จริงๆจากใจ <laughs> คือ ถึงคุณจะบล็อกเขาแต่คุณน่ะ ยังอยากให้เขาแบบ รับรู้แล้วคุณก็อยากให้เขารู้ด้วยว่าคุณบล็อกเขา มันเป็นอารมณ์ประมาณว่าเป็นการประชดประชัน ประชดประชันทีนี้ คุณอยากเห็นความ พยายามของเขาอ่ะ คุณอยากให้เขาพยายาม เช่นถ้าคุณบล็อกเขา แล้วเขาติดต่อคุณไม่ได้ คุณอาจจะบล็อกเฟซบล็อก IG บล็อกไลน์อะไรแบบเนี้ย แล้วเขาติดต่อคุณไม่ได้ แต่คุณอยากให้เขาติดต่อนะ จริงๆแล้วคุณอยากให้เขาพยายาม คุณอาจจะเหลือแบบว่าอ่ะก็มีเบอร์โทรนี่ ทำไมไม่โทรมาล่ะ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าก็รู้นี่ว่าบ้านอยู่ที่ไหน ทำไมไม่มาหาล่ะ อะไรทำนองนี้นะคะ ประมาณว่าทำไปเพราะอยากเห็นความพยายาม อยากให้เขาง้อ แล้ว ดูสิ แต่ผู้อ่านคิดว่านะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มก่อน ขอดูไพ่เพิ่มก่อน เอาจริงๆเนี่ยผู้อ่านว่าเขาก็พยายามที่จะ ส่องคุณ พยายามที่จะรู้ความเป็นไปของคุณ คือเขาอยากรู้อ่ะ เขาอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง เขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่ ยังมีความคิดถึงคุณอยู่ ก็อยากรู้ว่าชีวิตคุณเนี่ยเป็นยังไง คุณสุขสบายดีไหม คุณไม่มีเขาแล้วคุณ มีความสุขดีหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย ใจจริงอ่ะ เขาก็อยากจะ กลับเข้ามานะ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ อยากจะขอโอกาส อยากจะลองทักไปดูเผื่อว่าแบบคุณจะให้โอกาสเขาอะไรแบบเนี้ย ไหนดูสิ แล้วเขาจะทำไหม เขาจะมาง้อคุณไหม กำลังชั่งใจอยู่อ่ะ กำลังชั่งใจอยู่นะคะ ต้องรอให้เขาเนี่ย กล้ากว่านี้ก่อน ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่กล้า เขายังไม่กล้า เขากำลังชั่งใจอยู่ ต้องรอให้เขามีความกล้ามากกว่านี้ เขาอาจจะคิดว่าคุณโกรธเขา ไม่อยากคุยกับเขา คือคุณเล่นไปบล็อกเขาทุกช่องทาง เขาก็อาจจะรู้สึกว่าคุณเกลียดเขาแล้วหรือเปล่า คุณไม่ต้องการเขาแล้วหรือเปล่า ถ้าเขาไปง้อคุณ ไปตามตื้อคุณ คุณอาจจะปฏิเสธเขาก็ได้ แล้วเขาก็ต้องแบบหน้าแตกยับเยินกลับมา ถูกปฏิเสธกลับมา อะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้เขาแบบ ต้องชั่งใจดูอะไรแบบนี้นะคะ แต่ความรู้สึกอะ ผู้อ่านก็คิดว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณนะ เขายังรักคุณอยู่ ยังรู้สึกแบบ บางคนอาจจะเป็นครอบครัว เป็นสามีภรรยากันมาก่อน หรือว่า เป็นแฟนที่คบหากันนานแบบอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันอะไรแบบนี้ มันมีทั้งความ มันมีความผูกพันด้วยอะ ต่อให้แบบว่ามีปัญหาทะเลาะอะไรกัน จนเลิกกัน แต่ว่า ด้วยความที่คบกันมานานอะไรอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตด้วยกันมา มันก็มีความผูกพันกัน ก็เลยยังแบบตัดไม่ขาด ก็อยากคุยอยู่นะ อยากกลับมาขอเริ่มต้นใหม่ อยากจะขอโอกาสอีกสักครั้ง ยังอยากมีคุณในชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็ ยังกลัวไง ยังไม่กล้า ก็ถ้าคุณเองก็ยังต้องการเขา คุณก็อาจจะลองส่งสัญญาณอะไรสักนิดสักหน่อยให้เขารู้ว่าคุยได้นะ ไม่กัดนะ <laughs> อะไรแบบนี้นะ เขาจะได้เข้ามาหาคุณ จะได้กล้ากลับมาอะไรแบบนี้ จะได้กล้าติดต่อคุณนะ แต่ถ้าคุณเล่นไปปิดทุกช่องทางขนาดนี้ เขาก็คงคิดว่าคุณไม่อยากได้เขาแล้ว ดีไม่ดีถ้าเกิดเขาเปลี่ยนใจขึ้นมาเนาะ ถ้าเขาเปลี่ยนใจแบบว่า โอเค เขาอาจจะคิดว่า คุณคงไม่เอาเขาอีกแล้วล่ะ คุณคงแบบเกลียดเขาไปแล้ว ตัดเขาไปแล้ว งั้นก็ให้มันจบที่ตรงนี้เถอะ แล้วคุณจะมาเสียใจไม่ได้นะ แต่ถ้าคุณอยากให้เขาไปจริงๆ คุณก็โอเคตามนั้นนะคะ ก็ ตัดให้หมดทุกช่องทางเลย ปิดให้หมดทุกช่องทางเลย โทรมาก็ไม่ต้องรับสายเลยนะคะ อ่ะ ไปต่อที่กองที่2เลยดีกว่า กองสองนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้ ดูซิว่าเขาแอบส่อง แอบมองคุณไหม คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้ Ten of Wands King of Wands Death โอ้โห เหมือนจะไม่ส่องแฮะ เหมือนจะแบบ กองนี้ ถามถึงคนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว หรือว่าไม่ได้คุยกันแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันมีเดทออกมานะคะ แล้วผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนเขาโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวอะ เห็นไหมเขาหันหลังอะ เขาหันหลัง แล้วก็แบกแต่ไม้เนี่ย แล้วก็มีทั้งแบบ King of Wands Queen of Wands ประมาณว่า ไม่ส่อง ไม่มอง ไปโฟกัสเรื่องงาน ไปโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียว เพราะอะไร เพราะเขาคิดว่า จบแล้วก็คือจบ ถ้าใครมาดูแล้วคุณบอกว่าไม่ใช่ยังไม่จบกันยังคบกันอยู่กองนี้อาจไม่ใช่ของคุณก็ได้นะ แล้วจะบอกด้วยว่ากองนี้นอกจากจบ กองนี้ต้องเป็นกองที่สำหรับคนที่จบกันแล้ว หรือไม่คุยกันแล้วเลยล่ะ แล้วก็ นอกจากจะจบกันไปแล้ว เขายังไม่ได้ส่องคุณด้วย เขาไม่ได้ เหมือนเขาแบบไปโฟกัสแต่เรื่องงานนะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบ เขาไม่ได้สนใจเรื่องความรักในช่วงนี้อ่ะ เขาแบบ ไม่ง้อใครอ่ะ เขาเป็นคนไม่ง้อใคร ถ้าสมมุติคุณบอกเลิกเขา หรือขอจบความสัมพันธ์ ก็คือจบ ก็คือเขาก็จะไม่กลับไปง้ออะไรอย่างเงี้ย เพราะด้วยความที่แบบ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เพราะไพ่มันมีทั้ง King of Wands แล้วก็ Queen of Wands คือเขาเป็นแบบราชาไม้ ราชินีไม้อะ มีความแบบ มีความ ดื้อ ในตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ ถ้าจบก็คือจบอะไรแบบเนี้ย แล้วผู้อ่านรู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนเขาแบบหันไปโฟกัสเรื่องงาน เรื่องงานเขากำลังแบบ น่าจะไปได้ดี น่าจะไปได้ดี แล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่อะไรแบบเนี้ยที่เขาจะต้องทำที่เขาจะต้องจัดการ เขาก็เลยไม่ได้สนใจ ที่จะแบบไม่ได้สนใจชีวิตของคนอื่น เหมือนตอนนี้เนี่ยในหัวเขาเนี่ย มีแต่เรื่องงานเรื่องเงินเนาะ ก็เนี่ย จบแล้วคือจบตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว ว่าจบ ก็คือจบ แล้วเขาก็เหมือนกับปิดกั้นตัวเองด้วย เขาอยากแบบอยู่นิ่งๆไม่อยากแบบ วุ่นวายอะไรกับใครในตอนนี้นี่ไง Hermit ออกมาอีก ใช่ค่ะ คือเอาอย่างนี้แล้วกัน พูดให้สบายใจหน่อยก็คือว่า <laughs> อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปมีคนอื่นในตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้คบหากับใครอะไรจริงจัง ไม่ได้ไปสนใจใคร แต่ ปัญหาคือก็คือเขาก็ไม่ได้สนใจคุณเหมือนกัน เจ็บไหม <laughs> เจ็บไหมอ่ะ ขอโทษนะ แต่ว่า เนี่ย ตามหน้าไพ่เรื่องที่เขาสนใจ ถ้าจะสังเกตดีๆ ไม่มีไพ่ถ้วยออกมาเลย เป็นทั้งราชา ไม้เท้า ราชินีไม้เท้า ราชาเหรียญ แล้วก็10ไม้เท้า 4เหรียญเนาะ แล้วก็ Hermit ออกมา ซึ่งบอกว่าเขาต้องการเวลา เขาต้องการอยู่เงียบๆ เขาไม่ได้สนใจ เรื่องของคนอื่น ไม่สนใจที่จะแบบมีใครเข้ามาในชีวิตตอนนี้ อะไรที่เขาสนใจที่สุด ก็คืองานและเงินในตอนนี้เท่านั้น เห็นไหม 4เหรียญ ปิดกั้นตัวเองแบบว่า กอดตัวเองไว้แน่นแบบอย่าเข้ามานะ เอาเหอะนะคะ อย่างน้อยต่อให้เขาไม่ได้ส่องคุณ ไม่ได้อะไรกับคุณ เขาก็ไม่ได้อะไรกับใครเหมือนกัน เผื่อจะสบายใจขึ้น โอเค งั้นก็ จบกองที่2นะคะ เดี๋ยวไปดูกองที่3ดีกว่า กองที่3นะคะ จะใช้ไพ่สำรับนี้ไพ่ยูนิคอร์นนะคะ มาดูกันซิว่าคนที่คุณถามถึงอยู่เนี่ยเขาแอบส่องแอบมองคุณไหมนะคะ แล้วก็ส่องทำไม ต้องการอะไร Four of Wands Queen of Cups Seven of Wands Seven of Swords แอบส่องแอบมองไหม เอาเป็นว่าผู้อ่านว่าเขาคิดถึงคุณ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณ แต่ เขาจะแบบ ถ้าเขาจะแอบส่องแอบมอง เขาอาจจะ เนียนๆ หรือว่าแบบ แอบแบบแอบจริงๆอะ เช่นถ้าสมมุติว่าจะส่องเฟซส่อง IG อะไรอย่างเงี้ย เขาจะใช้บัญชีอื่น มาส่อง เขาจะใช้บัญชีอื่นมาส่อง แล้วก็ เขาไม่อยากให้คุณรู้ ว่าเขาส่องหรือบางทีอ่ะ ถ้าเขาเข้าไปดู IG คุณอ่ะ ดูรูปภาพอะไรที่คุณโพสอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ดูเฉยๆ ไม่กดไลค์ ไม่คอมเมนต์ ในเฟซก็เหมือนกัน ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาเข้ามาดู นอกจากว่าคุณจะโพสต์สตอรี่ใช่ไหม แล้วเขาก็เข้าไปดูสตอรี่อะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นอ่ะ เขาหนีไม่ได้เนาะ เขาก็ แต่เขาอาจจะใช้ ถ้าจะเข้าไปดูสตอรี่ เขาอาจจะใช้บัญชีอื่นเข้าไปก็ได้ ลักษณะเป็นแบบแอบแอบ แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมอ่ะ เขาคิดถึง มีความคิดถึงอยู่ เขาก็อยากรู้ความเป็นไปของคุณอ่ะ หรือถ้าสมมุติว่าคุณกับเขาอยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบ แอบสืบเรื่องราวของคุณ ไม่ได้สืบแบบตรงๆนะ เช่น ให้ไปถามเพื่อนคุณ หรือว่าถามเพื่อนเขาถามคนรอบข้างอะไรเงี้ย ไม่ เขาจะไม่ถาม แต่เขาจะใช้วิธีแบบประมาณว่า สมมุติถ้าใครพูดถึงคุณอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบ นั่งฟังเงียบๆอะ ทำเหมือนแบบไม่ได้สนใจไม่อะไรแบบนี้มากกว่า จะเป็นแนวนั้นอะ ทำไมอะ ทำไมจะต้องแอบแบบนั้นอะ คือจะทำเหมือนไม่สนใจ แต่จริงๆอะก็สนใจ ก็อยากรู้ Ace of Cups เขาแอบชอบคุณหรือเปล่าเนี่ย Queen of Wands Queen of Swords คุณดุไหม คุณอาจจะดูดุ หรือว่าคุณกับเขาเคยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า คุณกับเขาอาจจะเคยมีปัญหา แล้วคุณอาจจะดูแบบ ดุดุ ดูแบบเด็ดขาด คุณอาจจะเคยด่าเขาหรือว่าแบบ <laughs> ทำให้เขารู้สึกว่า คุณน่ากลัว คือถ้าเขาเข้าไปตรงๆ ไปคุยกับคุณตรงๆ หรือว่าเข้าไปแอบส่องแอบมองคุณตรงๆ เขาก็กลัวคุณจะด่าเขาอะไรแบบเนี้ย โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นฝ่ายหญิงนะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นฝ่ายหญิง แล้วเขาเป็นฝ่ายชาย ตอนนี้ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ย จะดูแบบ ร้ายๆหน่อย ร้ายๆในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนไม่ดีหรืออะไรนะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบ อาจจะแบบ ปากไวใจเร็วอะไรแบบเนี้ย แบบคือ อาจจะด่าเก่ง <laughs> หรือว่า อารมณ์ร้อน หรือเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยประนีประนอมอะ อารมณ์แบบ ถ้าขึ้นก็คือขึ้นสุดอะไรแบบนี้ อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย หรือว่า ค่อนข้างเอาแต่ใจนิดนึง แล้วก็อาจจะปากตรงกับใจ ถ้าไม่ชอบไม่พอใจอะไรก็คือ ฉะเลย คือแบบพร้อมปะทะอะไรแบบเนี้ย ออกแนวประมาณเนี้ย <laughs> แล้วเขาก็เลยแบบค่อนข้างที่จะแบบว่าจะเข้ามาตรงๆก็ไม่กล้า แต่ถามว่ายังอยากรู้ความเป็นไปยังอยากเห็นคุณไหม ยังอยาก มีคุณในชีวิตหรือเปล่า อยาก ดูซิแล้วเดี๋ยวเขาจะทำยังไงอ่ะ แล้วเขาจะทำยังไงอ่ะ The Sun สักวันหนึ่ง สักวันหนึ่ง ดูสิ เห็นไหม เขาเครียดอ่ะ สักวันหนึ่งยังไงซะนะคะ เขาจะทนไม่ไหว เขาจะทนไม่ไหวหรอกแล้วเขาก็จะต้องแบบว่า ติดต่อคุณมาหรือเดินทางมาหาคุณหรือแสดงความรู้สึกอะไรมันต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง แต่เขาเครียดนะเขากังวลเขาคิดมากเขากลัวคุณมากเอาจริงๆกองเนี้ยเขากลัวคุณไม่ต้อนรับเขาเขากลัวคุณด่าเขาเขากลัวแบบ อะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะคือกรณีนี้นะ หนึ่งก็คือคุณสองคนน่ะเคยคบหากันแล้วเคยทะเลาะกันเคยมีปัญหากันคุณอาจจะบล็อกเขาหรือว่าเคยด่าเขาเคยไล่เขาไปอะไรแบบเนี้ยเคยมีปัญหากันมาก่อนแล้วเขาก็เลยกลัวว่าอะ กลับเข้ามาแอบส่องแอบมองคุณอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากกลับเข้ามาคุยคุณจะไม่คุยกับเขาคุณจะด่าคุณจะไล่เขาหรือสองคุณสองคนอาจจะยังไม่ได้คบกันแต่เขาอาจจะมองคุณแบบลุคคุณอะคุณดูแบบร้ายๆอะไรแบบเนี้ย ลุคคุณดูเป็นคนแบบ ดูไม่ค่อยรับแขกเท่าไหร่ <laughs> อะไรแบบนี้หรือเปล่าเขาก็เลยกลัวแต่ถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาชอบเขาชอบคุณ ถึงเขาจะกลัวแต่เขาก็ชอบ คุณลุคของคุณอาจจะดูร้ายดูแรงอะไรแบบเนี้ยนะคะเขาก็เลยแบบกังวลเขาก็เลยกลัว เห็นไหม เก้าดาบ คือแบบเอาไงดีว่า เท้าไก่หน้าผากนะคะเอ็นดูน้องยูนิคอร์นนะคะ เครียด ดาบเต็มเลย อยากคุยไหมอยากเนี่ยอยากมากดูสิแต่ว่าสักวันหนึ่งเขาจะตัดสินใจเขาจะกล้าลุยนะ โอเค กองนี้นะคะก็ประมาณนี้ก็จบคำทำนายแล้วนะคะกองที่3ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ